ตนเองคือรับใช้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ซอยด้วยซอยขาด้วยนะ
แต่เหมือนจะสั่งสอนยังไงเจ้าประยงก็ไม่ยอมเข้าใจสักทีหนึ่ง
เฮ้ย มึงไปหัดซอยที่ไหนมา
ของอย่างนี้มันต้องมีกันบ้าง
มึงเป็นเหรอ เอาเลย
อย่าดูถูก
แต่หลวงราชเสนาผู้เป็นพ่อก็ไม่ลดละความพยายาม เพราะต้องการอยากจะให้ลูกได้ดีในวันข้างหน้า
จีบ
รีบต่อท่า
มาดิ
เชิงรุกเชิงรบ
โยกด้วยโยกโยก
ในการใช้อาวุธดาบ เพลงเริ่มมาจังหวะเริ่มเข้าที่
มา
เจ้ายงก็ไม่รอช้า
ดี
เมื่อพ่อเสนอ
โยกโยกโยก
เจ้ายงก็ตอบสนองผู้เป็นพ่อ เพียงเพื่อให้พ่อสบายใจเท่านั้นเอง
เอ้า อะไรเนี่ย
อะไรเอ้า ไงแทงก็แทงแล้วจะเอาไงอีกเนี่ย
จะแทงจะอะไรมันให้มันรอจังหวะให้มันมีจังหวะจากคนไม่ใช่แทงพรวดแทงพรวด
ก็เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือน ค่อยๆแทงค่อยๆแบบเล็งก่อนเล็งเล็งเล็งค่อยๆแทงขยับอย่างเงี้ยไม่ใช่แทงพรวดแทงพรวด
การถ่ายทอดวิชาเพลงดาบเพลงทวนของผู้เป็นพ่อจากพ่อสู่ลูก
มึงนี่จริงๆเลย ดู
ผ่านไปได้ครู่หนึ่งจังหวะช้าผ่านไปก็เข้าสู่จังหวะเร็ว
แทง
แล้วเมื่อจังหวะเร็วมาถึงก็เข้าหูเจ้ายงพอดีเพราะจังหวะนี้
ดี
ชินหูเคยไปรำหน้านาคมาหลายที่แล้ว
ควงมาควงมา ควงตามพ่อมาเลยลูกมา
ได้กันเลยจ้า เฮ้เฮ้
จะหนีไปไหนเนี่ย
ถีบทำไมตังเนี่ย
กูก็ซอยตามไปเถอะขากูก็สั้นมึงก็ขยันหนี
โอ้ยจักรยานเอาไงเอาเลยพ่อ
ฮะ มึงอะไรนะฮะโยม
จะนอนแล้วเอาไง
มึงจะเรื่องอะไรราวไม่ได้วันนี้ฮะ
ไม่เอาอะจะนอนแล้ว
นี่กูเหนื่อยกับมึงมากแล้วนะไอ้ยง วันนี้กูพูดเรื่องจริงกูไม่ได้มาล้อเล่นกับมึงมึงต้องไปเป็นทหารเดินทางเข้าไปในเมือง
ไม่ไปอยากไปไปเลยจะนอน
กูไม่ให้มึงนอนจับดาบขึ้นมาซ้อม
ไม่
ไอ้ยงมึงดื้อเหรอมึงไล่กูเหรอ
ทำไม
เท่านี้มึงไม่ซ้อมเพลงดาบกูกูจะตีมึงให้หลังลายเลย
เอาสิคำก็จะตีสองคำก็จะตีข้างมันโตแล้วนะ
ไอ้ยง เฮ้ยกูพ่อมึงนะมึงทำอะไรมึงจะสู้กูเหรอ
มันจะวิ่ง
อ้าวมึงโดน
อย่าไปช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วใครก็ได้ช่วยด้วย
และจากการยั่วยุ